ผลฟุตบอลชายเอเชียนเกมคู่ระหว่างทีมชาติไทยกับทีมชาติอิหร่าน จบลงแล้วครับ ด้วยผลชนะของทีมชาติอิหร่านไป2-0 ทีมชาติไทยครับเริ่มเกมมาทำได้ดีด้วยครับ สามารถมีโอกาสยิงด้วยจากยศกรบุรพา แต่ไปติดเซฟผู้รักษาประตู จนมาถึงครับนาทีที่ 14 ทีมช้างศึกทีมชาติไทยครับ เสียประตูแบบไม่น่าเสียครับ จากความผิดพลาดของนพพลละครพล นายประตู ที่กำลังจะเปิดเกมขึ้นมา แต่โดนอามีตัวโมตาฮาลีกองหน้าตัวเก๋าทีมชาติอิหร่านพุ่งมาบล็อกครับทำให้บอลเข้าประตูไป จบครึ่งแรกทีมชาติอิหร่านนำทีมชาติไทย 1-0 เริ่มครึ่งหลังมาครับ ทีมชาติไทยทำได้ดีมากขึ้นครับ มีโอกาสหลายครั้งที่จะได้ประตูตีเสมอ แต่ขาดความเฉียบขาด และเล่นไปเล่นมาครับทีมชาติไทย มาเสียจุดโทษครับ ในนาทีที่ 80 จากจังหวะผิดพลาดอีกครั้ง วาลิชชูทองกองหลัง เคลียร์บอลไปเตะนักเตะอิหร่าน หลุดเดี่ยวมานพพลละครพลเสียเหลี่ยมรวบคู่แข่งล้มลง ผู้ตัดสินเป่าเป็นจุดโทษทันที ก่อนที่ยาซินซามานีจะรับหน้าที่สังหารไม่พลาด เวลาที่เหลือครับไม่มีประตูเพิ่มทำให้ทีมชาติไทยแพ้ทีมชาติอิหร่านไป0-2 ตกรอบ 16 ทีมสุดท้ายครับผม